สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ AriyaPreorder จะมาแนะนำอุปกรณ์ตกปลาจากจีนกันนะคะ การตกปลาเนี่ยไม่ใช่เพียงกิจกรรมยามว่างแต่ยังเป็นงานอดิเรกที่ผ่อนคลายและท้าทายในเวลาเดียวกันนะคะ ไม่ว่านักตกปลามือใหม่หรือมืออาชีพการมีอุปกรณ์ตกปลาที่มีคุณภาพและเหมาะสม ก็ช่วยให้การตกปลาเนี่ยสนุกมากขึ้นและได้ผลมากยิ่งขึ้นนะคะ อุปกรณ์ตกปลาจากจีนจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
สินค้าแนะนำรายการที่ 1 ค่ะ เบ็ดตกปลาคันลอก ราคาจะอยู่ที่ 323 หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,627.92 บาทค่ะ
สินค้ารายการที่ 2 นะคะ ถังใส่เหยื่อปลา ราคาจะอยู่ที่ 47.88 หยวน คิดเป็นเงินไทย 241.31 บาทค่ะ
สินค้าแนะนำรายการที่ 3 ค่ะ กระชังใส่ปลา ราคาจะอยู่ที่ 56.80 หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 286.27 บาทค่ะ
สินค้าแนะนำรายการที่ 4 ค่ะ กระติกใส่อุปกรณ์ตกปลา ราคาจะอยู่ที่ 50.46 หยวน คิดเป็นเงินไทย 254.31 บาทค่ะ
และสินค้าแนะนำรายการที่ 5 นะคะ กระเป๋าใส่คันเบ็ดตกปลาค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 71.25 หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 359.10 บาทค่ะ
และนี่คืออุปกรณ์ตกปลาจากจีนที่ทางเราได้คัดเลือกมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูกันนะคะ หากพี่ๆเลือกสินค้าได้แล้วก็สามารถนำมาเปิดบิลสั่งซื้อกับ AriyaPreorder ได้เลยค่ะ ระยะเวลาการนำเข้าทางรถ 4-5 วัน และทางเรือ 10-14 วันนะคะ หากพี่ๆคนไหนยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม ก็ติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่งสินค้าจากจีนต้อง AriyaPreorder ค่ะ